สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับการแนะนำปืนของเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับโดยวันนี้นะครับผมก็ได้นำปืน Victus XMR นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ AWP นะอันนี้สามารถไปหาข้อมูลได้จาก Google นะครับโดยปืนตัวนี้นะครับเป็นปืนตระกูลของ Sniper Rifle นะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะยกเล็งเนี่ยช้ามากนะแล้วก็อัตราลั่นของมันก็จะช้ากว่าพวก Marksman Rifle นะครับแต่ผมก็ได้ทำการแต่งปืนให้มันลั่นเร็วขึ้นนิดนึงนะแล้วก็ยกเล็งเร็วขึ้นมานิดนึงแต่ข้อดีของมันนะครับนั่นก็คือมันยิงแบบนัดเดียวก็คือตายแน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบนะครับเราก็ไปดูของแต่งปืนกันเลยดีกว่า
และนี่นะครับก็เป็นการแต่งปืน Victus XMR นะครับ โดยผมก็จะแต่งให้เน้นในการวิ่งยิงซะมากกว่านะ ไม่ได้แต่งให้มันแม่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ระยะที่ผมจะเน้นใช้เนี่ยก็จะเป็นระยะใกล้แล้วก็ กลางนะสำหรับการแต่งตัวนี้นะครับ เพราะว่า scope ของเราเนี่ยมันซูมได้ไม่ไกลนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ